เฮ้ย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 หมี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 นั่งทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ PEOZ อยู่ครับผม
อ๋อเหรอโอ้ยเอ้ยหมีแล้วมันอัปเดตยังไงอะวิธี
อ่าใช่ ก็อะไรแล้วก็ต่อสาย Type C กับจากตัวกีตาร์เนี่ยเข้ากับที่ชาร์จได้เลยแล้วก็กดอัปเดตจากในแอปได้เลย
อ๋อต้องเสียบสายชาร์จก่อนนะเหรออ๋อ
อ่าใช่ครับผมถ้าเราไม่เสียบเนี่ยมันขึ้นไม่ให้ไม่ให้อัพ
ขอดูหน่อยมันมีอะไรดีมั่ง
นี่เบื้องต้นเลยก็คือจะมีนี่ preset ใหม่
อ๋อ
อ่ามีเซต preset ใหม่เพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบฝึกหัดของเขา
อ๋อเหรอนี่แบบอันนี้โอ้โห
แบบฝึกหัดเขาจะเรียงให้เป็นแบบ category แบบเป็นระเบียบมากขึ้น
เอ้ยอันนี้มีคอร์ด A คอร์ด D นี่คือสอนเป็นคอร์ดคอร์ดเลยเหรอ
อ่า อ่าใช่นี่
เฮ้ย
อ่าบทเรียนตั้งแต่แบบกีตาร์คืออะไรนี่
อ๋อ
เริ่มฝึกเพลงว่าแบบตีคอร์ดยังไงอะไรอย่างงี้อ่า
เออเฮ้ยโอ้โห PEOZ โคตรเจ๋งเลยว่ะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีก
นี่มีเอฟเฟกต์มาให้เพิ่มนี่เอฟเฟกต์ก้อนเพิ่มเลย
อ๋อโอ้เฮ้ย
อ่า
เอฟเฟกต์มาเยอะจังเงี้ย
นี่แหละ amp ก็มีเพิ่ม นี่
อุ้ยโอ้โห amp ก็เยอะเอ้ยเยอะขึ้นนะ
เยอะ cab ก็เยอะด้วย
โอ้โหทั้งหัว
อ่า
amp ทั้งอะไรเยอะเยอะไปหมดเฮ้ยนี่พี่อยากจะรู้จริงเลยว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมากไหมหมี
โอ้เยอะมาก แค่ตั้งแต่ตรงบทเรียนเนี่ย คือเขาแยกเป็นแบบหมวดหมู่ให้แบบดูง่ายมากเลย
แล้วมีคนเคยบอกไหมว่าได้ PEOZ ไปแล้วเก่งขึ้น
มีครับผม
ลูกค้านี่บอกกันหลายคนนะ
ใช่ครับผม ก็ฝึกจากบทเรียนในแอปนี่แหละครับผม
ได้ความรู้จัดๆแต่ทีเนี้ยมีขายที่ไหน
อ่าใช่ Musicarms ทุกสาขาเลยครับผม
ชัวร์นะหมีนะที่สำคัญเลยต้องสอนลูกค้าใช้แอปด้วยนะแต่ว่ามันใช้ง่ายอยู่แล้ว
ชัวร์ครับผม ได้ครับผม อ่าใช้ง่ายเป็นภาษาไทย
โอเคเจ๋งมากหมีขอบใจมากเดี๋ยวยังไงผมไปขอไปศึกษาแอป
อืม ครับ
PEOZ ก่อนนะ
ครับผมขอบคุณครับ
Music Arms.